สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่รักและคิดถึงทุกผู้ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้วันนี้พ่อใหญ่ตุ่ยก็ได้นำเมนูอีกเมนูหนึ่งมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับผม นั่นก็คือ นี่ครับผม อ่อมฮวกพี่น้องครับผม อ่อมฮวกนี่พ่อใหญ่ตุ่ยหัวแต่ไปสอนมาใหม่ๆครับผม หลายขนาดเลยครับผม เนี่ย ฮวกหรือว่าลูกอ๊อดครับผม พ่อใหญ่ตุ่ยไปสอนมาหลายๆครับผม พ่อใหญ่ตุ่ยไปสอนมาจากตลาดคลองถมพี่น้องครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยสิมาเฮ็ดเมนูอ่อมฮวกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องครับผม มาติดตามไปนำกันครับผม ก่อนอื่นเฮาสิได้มาเบิ่งเครื่องกันเลยครับผม ว่าเฮ็ดจั่งใดครับผม ครับผม อันดับแรกครับผม ก็มีพริกแห้ง ตะไคร้ หอมแดงครับผม แล้วอันดับต่อไปเกลือครับผม เกลือ แล้วก็ผงปรุงรสครับผม แล้วก็มีชูรสหน่อยหนึ่งครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องครับผม แล้วก็มีน้ำปลาร้าพี่น้องครับผม น้ำปลาร้าเด้อ บ่พูดนี่พ่อใหญ่ตุ่ยบ่ได้โฆษณาให้เด้อพี่น้องครับผม แล้วก็มีน้ำปลาครับผม น้อยก็ส่ำนี้แหละครับผม เครื่องปรุงของอาหารอีสานบ้านเฮาก็ง่ายๆครับผม แล้วก็มีนี่ครับผม เป็นแมงลัก หรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาพี่น้องครับผม แล้วก็มีลูกโดดที่พ่อใหญ่ตุ่ยได้ทำการผ่ากลางครับผม ที่เป็นกาบๆแพ็คครับ แผ่นๆเด้อพี่น้องครับผม เอาพี่น้องครับผม ทีนี้เฮาก็มาลงมือติดเตาค้างไฟได้เลยครับผม ครับพี่น้อง อันดับแรกก็เฮาก็สิได้เอาพริกแห้ง ตะไคร้ หอมแดงลงไปโขลกตำเครื่องเลยครับผม ลงไปพร้อมกันเลยพี่น้องครับผม ง่ายๆสไตล์บ้านๆพี่น้องครับผม แล้วก็เอาเกลือใส่หน่อยหนึ่งครับผม ครับผม มื้อนี้อ่อมฮวกเด้พี่น้องครับผม มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานคือเก่าเด้อพี่น้องครับผม อันนี้เฮาก็สิได้ทำการตำไปจักหน่อย กะว่าให้มันแหลกๆละเอียดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องครับผม ตำไปเรื่อยๆครับผม ตำไปเรื่อยๆก่อนครับผม อันนี้บ่ยากบ่ซาหรอกครับ เมนูนี่ อ่อมฮวกนี่อ่อมง่ายๆ แต่ว่าพ่อใหญ่ตุ่ยมักเด้พี่น้องครับผม มันแซ่บเนี่ย คือฮอดพ่อแม่ ไอ้เพิ่นเคยเฮ็ดให้กินสมัยแต่ก่อนๆ พี่น้องไปสอนเอาอยู่นำงานนา โอ้ย มันก็สิมีพวก พวกแมงละง่ำพี่น้อง แมงละง่ำ แมงขี้เต่าแหน่ หรือว่าแมงปุ้งเป้งจั่งซี้มาปนกันสมัยตะกี้พี่น้องเอ้ย แมงปุ้งเป้ง หรือว่าคนอื่นก็สิเอิ้นเป็นแมงอีดแมงหยังไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มารวมๆ กันนี่แซ่บแซ่บพี่น้องครับผม เอาพี่น้องครับผม หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้เด้อ อันนี้พ่อใหญ่ตุ้ยก็ได้ตำแหลกแล้วพี่น้องครับผม ทีนี้เฮาก็ได้มานำเอาขึ้นเตาไปพร้อมๆ กันเลยพี่น้องครับผม พี่น้องครับผม หลังจากที่พ่อใหญ่ตุ้ยได้ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยก็จะเอาน้ำใส่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องครับผม อันนี้เป็นอ่อมนี่ เมนูอ่อมเขาบ่ได้ใส่น้ำหลายเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่น้ำหน่อยหนึ่งแล้ว เฮาเอาเครื่องลงไปเลยพี่น้อง ง่ายๆ ง่ายๆ ครับผม เมนูอ่อมนี่ง่ายมาก เป็นอาหารอีสานโบราณเด้พี่น้องครับผม ไอ้อ่อมฮวกครับผม อ่อมฮวกหรือว่าลูกอ๊อดพี่น้องครับผม เป็นนี่ใส่น้ำซื่อๆ เด้ เฮ็ดแบบอีสานโบราณนี่พี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำมันเด้ พี่น้องครับผม ก็สิใส่น้ำจั่งซี้ล่ะครับ ประมาณให้มันน้อยเดียวครับผม ทีนี้เฮาสิได้นำเอาฮวกใส่เลยครับผม พี่น้องครับผม พระเอกของเฮาพุ้นน่ะ เห็นบ่ ฮวกใหม่ๆ สดๆ ครับผม เอาใส่ไปเลย ง่ายๆ พี่น้อง เดี๋ยวเขาสิมีน้ำออกมาของเขาเองเด้อพี่น้องครับผม เมนูอ่อมนี่บ่ได้ใส่น้ำหลาย ใส่หน่อยๆ ปึ๊บ บาดนี้เฮานี่นำเอาเครื่องใส่พร้อมกันเลยเด้พี่น้องครับผม ก่อนอื่นก็เป็นน้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งพี่น้องครับผม ใส่พร้อมกันเลย น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง ใส่ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวย้านเค็มครับผม ยามนั้นเฮาจั่งซิมที่เคียหลัง พี่น้องครับผม อันนี้ก็คือรสดีเด้อพี่น้องครับผม ผมก็สิใส่แค่บ่หลายดอก เฮาเผื่อไว้ถ้าซิมเนาะพี่น้อง ครับผม ชูรสหรือว่าแป้งนัวพี่น้องครับผม นี่ตุ้ยก็สิใส่ประมาณนี้เด้อ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องครับผม เอาส่ำนี้ล่ะ นี่ตุ้ยใส่ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บอยู่แล้วเด้พี่น้องครับผม เพราะว่าเมนูนี้มันเป็นเมนูง่ายๆ ครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยมักมัก คันมาบ้านนี่มันจั่งสิได้กินนี่พี่น้อง ได้กลับบ้านกัน อยู่พุ้นมันแพงแฮงแหมพี่น้องครับผม เฮาไปซื้อก็กิโลละแพงคือหยังนี่ บ่กล้าซื้อพ่อใหญ่ตุ้ย อยู่ตลาดพุ้นกิโลละแพง คันกลับมาบ้านก็จั่งสิได้กินครับผม เพราะว่าอยู่พี้ราคาเพิ่นบ่แพงปานใดครับ ทีนี้พอเฮาส่ำนี้นี่ เฮาสิเอาผักใส่เลยเด้พี่น้องครับผม นี่บ่ทันได้สุกปานใดพี่น้องครับผม เฮาเอาตัวนี้ลงไปเลย พริก พริกแล้วก็แมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาพี่น้องครับผม อ้าว ทีนี้เฮาก็ปล่อยไว้หน่อยหนึ่ง บ่สุกยากสุกช้าเด้พี่น้อง สุกง่ายๆ อันอ่อมฮวกนี่สุกง่าย โอเค พี่น้องครับผม บ่ต้องไปคนหลาย คันคนหลายเดี๋ยวเขาโตเขาสิละเอียด แตกมุ่น เฮาแค่เอาฝาหม้อครอบ พี่น้องครับผม ฝาหม้อครอบไปหน่อยหนึ่งครับผม แล้วเฮาต้องรออีกจักพักหนึ่งครับผม บ่นาน เดี๋ยวเขาก็สิสุกของเขาเอง เฮาจั่งค่อยๆมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับผม อันนี้พ่อใหญ่ตุ้ยรู้สึกว่าเขาจะสุกแล้วเด้อพี่น้องครับผม ได้เวลาแล้วครับ เปิดเบิ่งนำกัน ปาดโธ่ ฮ้อน ฮ้อนครับผม หอมห่วยๆขึ้นมาเลยพี่น้องครับผม มาเด้อ มาเด้อ มากินอ่อมฮวกกับพ่อใหญ่ตุ้ยเด้อพี่น้องครับผม เดี๋ยวพี่น้องครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ้ยขออนุญาตซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มา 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 พี่น้องครับผม พี่น้องครับผม แซ่บ โดนๆที่ปีหนสิได้กินอ่อมฮวกพี่น้องครับผม แซ่บอีหลี มา มา พี่น้องมา หาข้าวหาน้ำมากินนำกัน อันนี้คือเป็นเมนูตอนยามมื้อแลงครับผม ค่ำๆ สำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูอ่อมฮวกเด้อพี่น้องครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยก็สิได้ขอจบคลิปนี้ ขออนุญาตจบคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ให้เกียรติสละเวลามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดท้ายคลิปเด้อพี่น้องครับผม พี่น้องคอยถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าพ่อใหญ่ตุ้ยสิได้คลิปหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งอีก ก็ยังคอยติดตามเด้อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ้ยก็ขอคำว่าสวัสดีครับผม